สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอดีที่สุดในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนในช่วงเวลานี้เลยนะครับ มันรองรับการใช้งาน ห้าจี มันรองรับอนาคตด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับที่อยู่ในมือผมทั้งสองเครื่องนี้นะครับ คือ OPPO Find X2 Series ห้าจี นะครับ ประกอบไปด้วย Find X2 Pro 5G แล้วก็ Find X2 นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงประจำต้นปี สองพันยี่สิบ ของทาง OPPO แล้วก็ที่สำคัญคือมันเปิดราคามาในแบบที่ OPPO ไม่เคยทำราคาสูงขนาดนี้มาก่อนนะครับ Find X2 Pro 5G ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน Find X2 5G ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆ แล้วก็ OPPO ไม่เคยทำมาเลยครับ เชื่อว่าหลายๆ คนที่ดูถึงตรงนี้ก็จะรู้สึกว่า โห ทำไม OPPO ถึงกล้าทำสมาร์ทโฟนราคาสูงขนาดนี้นะครับ และผมจะบอกเลยว่าราคาที่สูงกับสิ่งที่ OPPO Find X2 Series ให้คุณนั้น ผมมองว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์จริงๆนะครับ พร้อมแล้วก็ไปชมรีวิวกันเลย ความเจ๋งอย่างแรกของ OPPO Find X2 Pro 5G นะครับ เครื่องนี้ก็คืออยู่ที่หน้าจอนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอดีที่สุดในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนในช่วงเวลานี้เลยนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับมีชื่อว่าหน้าจอ Ultra Vision Screen นะครับ ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Quad เอช ดี Plus นะครับ หรือว่าความละเอียด สาม เค นะครับ เป็นหน้าจอที่มีความละเอียดสูงมาก ที่สำคัญคือมันมีอัตราการ refresh หน้าจอสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ที่ความละเอียดเต็ม สาม เค ไม่ต้องลดความละเอียดมาเหมือนสมาร์ทโฟนเรือธงบางยี่ห้อนะครับ นี่ก็คืออย่างแรกที่มันเทพแล้วนะครับ อย่างที่สองคือเรื่องของการแสดงสีสันนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ สิบ บิตนะครับ ปกติหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ แปด บิต การแสดงสีมันจะแสดงสีได้ที่ สิบหก ล้านสีใช่ไหม แปด บิต แต่ตัวนี้ สิบ บิตนะครับ การแสดงผลหน้าจอจะสามารถแสดงสีได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านสี เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกลี่ยสีต่างๆ จะเนียนแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเหมือนอย่างที่ตาเห็นมากที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องขอบเขตสีตัวนี้เป็น ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะ และความเทพหน้าจอระดับนี้นะครับ OPPO เลยส่งหน้าจอของ Find X2 Pro 5G ตัวนี้ให้กับ DisplayMate นะครับ ที่เป็นองค์กรที่ตรวจสอบด้านหน้าจอระดับโลกนะครับ ตัวนี้ DisplayMate ให้คะแนนหน้าจออยู่ที่ระดับ A บวก ก็คือเป็นระดับสูงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับสำหรับความสว่างหน้าจอของ OPPO Find X2 Pro 5G นะครับ ตัวนี้สามารถปรับความสว่างหน้าจอได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย นิตนะ เพราะฉะนั้นในการใช้งานกลางแดดจัดๆนะครับ ตัวนี้แสดงผลได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็อัตราการสะท้อนหน้าจอตัวนี้นะครับของ OPPO Find X2 Pro 5G อยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับหน้าจอที่ดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้จะมีอัตราการสะท้อนของตัวกระจกหน้าจออยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ใกล้เคียงคำว่า perfect มากๆ ส่วนเรื่องของการแสดงสีนะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ สิบ บิตใช่ไหม แสดงสีได้ถึง หนึ่งพัน ล้านสี ในเรื่องของความแม่นยำนะครับ ค่าสีจาก เจ เอ็น ซี ดี นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุด จุดสี่ นะครับ โดยเมื่อเทียบกับหน้าจอภาพยนตร์ที่แบบเป็นระดับโลกนะครับ ตัวนี้ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับในแง่ของการแสดงผลให้สีสันที่แม่นยำนะครับ และอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าหน้าจอของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับตัวนี้มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ก็คือใน หนึ่ง นาทีนะครับ หน้าจอจะมีการแสดงผลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม หนึ่ง นาทีนะครับ เมื่อเทียบกับหน้าจอแบบปกติของมือถือทั่วไปที่ หกสิบ เฟรมเนี่ยเท่ากับว่าใน หนึ่ง นาทีนะครับ หน้าจอของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับจะแสดงเฟรมออกมาได้มากกว่าหน้าจอปกติถึงเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ ความลับของการแสดงผลที่ดีเยี่ยมของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับอยู่ที่การที่สมาร์ทโฟนเครื่องนี้มีชิปประมวลผลหน้าจอแยกนะครับ ชิปตัวนี้มีชื่อว่าชิป โอ วัน Ultra Vision Engine นะครับ หลักการทำงานของชิปตัวนี้นะครับ เหมือนกับชิปที่อยู่ในจอทีวีราคาแพงๆ ที่มันสามารถเพิ่มเฟรมได้เพิ่มเฮิร์ตซ์ได้นะครับ ตัวนี้ทำได้เหมือนกัน มันจะมี สอง ส่วนนะครับ ที่เป็นหน้าที่ของตัว โอ วัน Ultra Vision Engine นะครับ ก็คือส่วนที่ หนึ่ง เป็นส่วนของ motion clear นะครับ คือการเพิ่มเฟรมเข้าไปนะครับ สมมุติว่าคอนเทนต์ที่เราดูไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใน YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการแสดงผลอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ตัวนี้จะสามารถเพิ่มเฟรมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ เพราะฉะนั้นในการแสดงผลเวลาที่เราดูคอนเทนต์อย่างเช่นคอนเทนต์ที่มันเร็วๆ เช่นการคอนเทนต์ต่อสู้หรือคอนเทนต์กีฬานะครับ จะเห็นว่าภาพที่แสดงผลออกมาจากหน้าจอของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ย มันแสดงผลได้อย่างลื่นไหล แล้วก็มีความ smooth มากกว่าหน้าจอแบบปกตินั่นเองนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือตัวเพิ่ม เอช ดี อาร์ นะครับ โดยปกติเนี่ยคอนเทนต์ที่ถ่ายมาไม่ได้เป็น เอช ดี อาร์ เนี่ย มันก็จะเป็นเขาจะเรียกว่า เอส ดี อาร์ นะครับ แต่ว่าตัว โอ วัน Ultra Vision Engine เนี่ยนะครับ มันสามารถ convert นะครับไฟล์วิดีโอที่เป็น เอส ดี อาร์ เนี่ยให้กลายเป็น เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะครับ หลักการเหมือนในพวกทีวีราคาแพงๆอย่างที่ได้บอกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เอา OPPO Find X ทู Pro ห้า จี ไปดูคอนเทนต์ไม่ว่าจะคอนเทนต์อะไรก็ตามนะครับ เช่นเช่นพวกคอนเทนต์ที่แบบ ไปเที่ยวนะมีแสงสวยๆเนี่ยตัวนี้จะแสดงผลออกมาได้ดีเยี่ยมกว่าหน้าจอแบบปกตินั่นเองครับ ประโยชน์ของหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ใน OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นอกจากการดูคอนเทนต์แล้วเนี่ยนะครับในการเอามาเล่นเกมนะครับตัวนี้ด้วยความที่หน้าจอเนี่ยเขาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Touch Sampling Rate เนี่ยมันจะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เพราะฉะนั้นในการตอบสนองเนี่ยมันจะเร็วในเสี้ยววินาทีเลยทีเดียวนะครับ ในการเล่นเกมนะ ตัวนี้มีอัตราการหน่วงอยู่ที่ สี่จุดสอง millisec เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปเล่นเกมพวก เอฟ พี เอส ต่างๆ เนี้ยได้เปรียบคนอื่นอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้นะครับตัว โอ วัน Ultra Engine Vision เนี่ยนะครับมันยังสามารถเพิ่มอัตรา refresh ได้อัตโนมัติด้วยนะ เราสามารถตั้งเป็น smart ได้ แล้วมันก็จะทำการเลือกว่าในการใช้งานตอนนี้ควรจะเป็น หกสิบ เฮิรตซ์หรือว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปคิดเลยนะครับ ตัว โอ วัน Ultra Engine Vision นะครับ จะเป็นคนคิดให้เราทั้งหมดนะครับ พอมีหน้าจอที่เรียกได้ว่าเท่มากๆแล้วเนี่ยนะครับ ในแง่ของการปล่อยแสงสีฟ้าหรือว่าในการถนอมสายตานะครับ หน้าจอของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยมาพร้อมกับระบบถนอมดวงตาที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ได้รับการรับรองจาก ที วี Rheinland นะครับ ว่ามันเนี่ยมีอัตราการปล่อยแสงสีฟ้าที่น้อยกว่าหน้าจอปกติ และไม่เป็นอันตรายต่อหน้าจอของเรานะครับ มีฟีเจอร์อย่าง Natural Tone Display นะครับ สามารถเพิ่มเซ็นเซอร์อุณหภูมิสี ทำให้สีหน้าจอของมันเนี่ยนะครับมีความเป็นธรรมชาติเมื่อเทียบกับสภาพแวดล้อมที่เราใช้งานอยู่นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเราใช้งานหน้าจอ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี ในแสงที่มันมีความเหลืองนะไฟเหลืองๆเนี่ยตัวหน้าจอจะทำการปรับอัตโนมัติให้มันดูเป็นขาวที่มีธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ส่วนหน้าจอของ OPPO Find X ทู ห้า จี นะครับก็เป็นหน้าจอแบบเดียวกันกับ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในราคาที่แม้ว่าจะแตกต่างกัน เจ็ดพัน บาทนะครับ สิ่งที่แตกต่างอาจจะเป็นอย่างอื่น แต่ไม่ใช่เรื่องหน้าจอแน่นอนนะครับ มันจะเป็นขนาดหน้าจอเท่ากัน ความละเอียดหน้าจอเท่ากัน อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เท่ากัน แล้วก็มีชิป โอ วัน Ultra Vision Engine ด้วยนะครับ อยู่ใน OPPO Find X ทู ห้า จี นะครับ ความสุดยอดที่ สอง ของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับ ก็คือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Sony นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า นะครับ ตัวนี้มันมีกล้องหลังด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ กล้องหลักเนี่ย กล้อง Wide เนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ อย่างที่บอกไปเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า นะครับ มีขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ถึง หนึ่งทับหนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนะ ถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่มาก ขนาดพิกเซลของตัวเซ็นเซอร์ปกติของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ไมครอนนะครับ โดยเลนส์แบบ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเนี่ยพอเวลาทำงานนะครับ มันก็จะทำการรวมพิกเซล สี่ พิกเซลเข้าเป็น หนึ่ง พิกเซลนะครับ หรือว่าการใช้การ pixel binning ทำให้มันได้ภาพออกมาที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แต่มีขนาดของพิกเซลเนี่ยใหญ่ถึง สองจุดสองสี่ ไมครอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในการถ่ายภาพที่แสงน้อยเนี่ย ลำพังแค่ตัวเซ็นเซอร์มันก็สามารถเก็บภาพในที่แสงน้อยได้ดีมากๆแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับ ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์อย่าง Dual Native ไอ เอส โอ นะครับ ที่จะมีชุดภาครับ ไอ เอส โอ ทั้ง สอง ชุดนะครับ ที่เป็นตัวแสงน้อยรับกับรับแสงมากนะครับ ผลก็คือเมื่อมี Dual Native ไอ เอส โอ นะครับ มันก็จะทำให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยมี noise ที่มีปริมาณน้อยมากกว่าการใช้เซ็นเซอร์แบบ Native ไอ เอส โอ แบบปกตินั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ระบบโฟกัสของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับ ยังเป็นแบบ All Pixel Omni Directional พี ดี เอ เอฟ นะครับ ซึ่งมีความสามารถในการโฟกัสที่ดีเยี่ยมกว่าสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปนะครับ อันดับแรกเลยคือมันสามารถโฟกัสได้ในทุกพิกเซลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบเล็กๆ สมมุติว่าเราโฟกัสเป็นจุดเล็กๆของภาพนะครับ ก็ยังสามารถโฟกัสได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาเหมือนพวก พี ดี เอฟ ทั่วไปที่พอเวลาแสงน้อยปุ๊บจะโฟกัสได้ไม่ค่อยเข้านะครับ การใช้ระบบโฟกัสแบบ All Pixel Omni Directional พี ดี เอฟ เนี่ยมันสามารถโฟกัสในที่แสงน้อยได้แม่นยำ แล้วก็รวดเร็วไม่แพ้กับในที่แสงปกติเลยนะครับ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับยังสามารถบันทึกภาพไฟล์ RAW นะครับได้แบบ สิบสอง บิตด้วยนะครับ จากปกติเนี่ยจะบันทึกภาพมาที่ แปด บิต ตัวนี้บันทึกได้ที่ สิบสอง บิต เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ การแสดงสี การเก็บสีต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีกว่า กล้องสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปนะครับ และเมื่อมารวมกับหน้าจอ Ultra Vision Screen นะครับ เลยทำให้ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถถ่ายภาพ บันทึกภาพ แล้วก็แสดงภาพแบบ สิบ บิต ได้ครบวงจรในตัวมันเองนะครับ ถือเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกที่ทำอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นความสุดยอดมาก ๆ ของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี ครับ เรามาพูดถึงกล้องตัวที่ สอง คือกล้อง Ultra Wide Angle นะครับหรือว่ากล้องมุมกว้างพิเศษ เลนส์มุมกว้างนั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้เซนเซอร์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก นะฮะ ถือว่าเป็นเซนเซอร์ระดับท็อป แต่ว่า OPPO เอามาทำเป็นกล้อง Ultra Wide Angle นะครับ มีขนาดเซนเซอร์อยู่ที่หนึ่งทับสอง นิ้วนะ f-stop อยู่ที่ f สองจุดสอง นะครับ ตัวนี้มีมุมมองภาพกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยให้ภาพไม่บิดเบี้ยว เวลาที่เราถ่ายภาพ Ultra Wide Angle เป็นหมู่คนเยอะๆเนี่ย มันจะแก้ภาพบิดเบี้ยวบริเวณตรงหน้าตรงอะไรพวกนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่ดีรุ่นหนึ่งเลย แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ที่ดีควรต้องทำสิ่งนี้ได้ นั่นก็คือการถ่าย macro ได้นะครับ เลนส์ Ultra Wide ของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับ สามารถถ่ายโหมด Ultra Macro ได้ที่ระยะใกล้สุดถึง สาม เซนติเมตรนะครับ และด้วยความที่เซ็นเซอร์มันมีความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับทำให้ภาพ macro ที่เราถ่ายได้ใกล้ๆเนี่ยมีขนาดไฟล์เต็มที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ และสามารถซูม crop ต่อได้ถึง แปด เท่าเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าใกล้แล้วก็ใกล้เข้าไปอีกนั่นเองนะ มาถึงกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้องแบบ Periscope สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ หรือว่ากล้องเรือดำน้ำนั่นเองนะครับ กล้องตัวนี้ทำให้ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับ สามารถซูมได้ไกลสูงสุดถึง หกสิบ เท่าแบบ digital zoom นะครับ แล้วก็ซูมแบบ สิบ เท่าแบบ Hybrid Zoom ได้นะครับ โดยตัว สิบ เท่า Hybrid Zoom เนี่ยเป็นเจเนอเรชันที่ สอง ของทาง OPPO แล้วนะครับ มันก็จะถูกพัฒนาให้สามารถซูมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่ระยะ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะ กล้อง telephoto ของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยนะครับ มาพร้อมกับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส หรือว่าเป็นแบบ Optical Image Stabilization บวกกับ อี ไอ เอส หรือว่า Electronic Image Stabilization นะครับ มันเป็นระบบกันสั่นทั้ง สอง แบบช่วยกันนะครับทำให้การถ่ายภาพที่ระยะ สิบ เท่า Hybrid Zoom เนี่ยนะครับ สามารถจับภาพได้ค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวนะ เราพูดถึงกล้องของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี ไปแล้วครับ อันนี้ก็จะมาพูดถึงกล้องของ OPPO Find X ทู ห้า จี กันบ้างนะครับ ตัวนี้มีความแตกต่างจาก Find X ทู Pro ห้า จี พอสมควรเลยนะครับ เริ่มจากเซ็นเซอร์หลักเนี่ยนะครับ เซ็นเซอร์หลักของ OPPO Find X ทู ห้า จี เนี่ยแม้จะเป็นเซ็นเซอร์ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเหมือนกัน f-stop หนึ่งจุดเจ็ด เท่ากัน แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก นะครับ ซึ่งมีเป็นซีรีส์รองลงมาจากตัว ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า ใน OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับ แล้วก็ตัว Ultra Wide Angle ความละเอียดลงมาเหลือแค่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์แปด นะครับ บันทึกวิดีโอได้แบบ Native ที่อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า เลยนะ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายนะครับ Telephoto ของ OPPO Find X ทู ห้า จี เนี่ยนะครับ มีความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ Periscope แล้วเป็นแบบกล้องเรือดำน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นในการซูมตัว Find X ทู ห้า จี เนี่ยจะรองรับการซูมที่ ห้า เท่า Hybrid Zoom นะครับ แล้วก็ซูมได้สูงสุดที่ ยี่สิบ เท่าแบบ Digital Zoom นะครับ นอกจากนี้ตัว Find X ทู ห้า จี ยังไม่สามารถบันทึก เอช ดี อาร์ วิดีโอได้ด้วยนะ สำหรับการบันทึกวิดีโอนะครับสำหรับ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็ OPPO Find X ทู นะครับสองตัวนี้เนี่ยจะมีการบันทึกวิดีโอที่พัฒนาอัปเกรดขึ้นจากตัวก่อนมาพอสมควรเลยนะครับ แต่ สอง รุ่นนี้นะครับจะมีความสามารถในการบันทึกวิดีโอที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดยตัว OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับเขาจะมีฟีเจอร์อย่าง Live เอช ดี อาร์ Video นะครับที่เพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายวิดีโอแบบย้อนแสงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้หน้าจอเขาเป็นหน้าจอแบบ สิบ บิตนะครับ ทู billion color เพราะฉะนั้นในการบันทึกวิดีโอตัวนี้ก็จะสามารถบันทึกวิดีโอได้แบบ สิบ บิต เช่นเดียวกันนะครับ บันทึกวิดีโอแบบเทพๆไปก็ไปแสดงผลบนจอแบบเทพๆได้นะครับ ตัวอัลกอริทึมในการบันทึกวิดีโอย้อนแสงนะครับก็มีการปรับปรุงอัลกอริทึมให้มันชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ฟีเจอร์ Live เอช ดี อาร์ เนี่ยนะครับสามารถถ่ายวิดีโอในที่ย้อนแสง หรือว่าถ่ายวิดีโอที่แบบว่าเน้นธรรมชาติเนี่ยจะถ่ายวิดีโอได้ออกมาสวยงามมาก ๆ แน่นอนว่าฟีเจอร์ Live เอช ดี อาร์ นะครับมีเฉพาะใน OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เท่านั้นนะครับอ่ะส่วนฟีเจอร์วิดีโอหลังจากนี้ไปนะครับมีทั้ง Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็ Find X ทู ห้า จี นะครับ อันดับแรกเลยก็คือความสามารถในการบันทึกภาพวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดถึง โฟร์ เค ที่ หกสิบ เฟรม per second นะครับ ตัวนี้ทำได้ทั้งคู่ แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มีฟีเจอร์อย่าง Ultra Steady Video สองจุดศูนย์ นะครับ ที่เป็นการถ่ายวิดีโอแบบใช้ภาพมุมกว้างนะครับ พร้อมโหมดป้องกันภาพสั่นไหวนะครับ เป็นเทคโนโลยีป้องกันภาพสั่นไหวที่ดีที่สุดในสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้นะครับ โหมด Ultra Steady Video Pro เนี่ยสามารถทำงานร่วมกับเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถสัมผัสประสบการณ์ถ่ายวิดีโอได้นิ่งไม่แพ้กับการถือพวกไม้ gimbal ไปด้วยเลยนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าเราจะปั่นจักรยานอย่างเงี้ยติดตัว OPPO Find X ทู Pro ห้า จี ไว้หรือว่าการเดินเร็วๆ หรือการวิ่งนะครับ ก็ยังสามารถบันทึกภาพวิดีโอได้อย่างนิ่งมากๆนะครับ ในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไมโครโฟนถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับทำให้มันสามารถเก็บเสียงได้ในทุกทิศทางเลยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์อย่าง Audio Zoom เมื่อเราทำการซูมในโหมดวิดีโอนะครับ ตัวนี้ก็จะซูมเสียงไปด้วยเพื่อให้มันมีความสมจริงในการบันทึกวิดีโอมากยิ่งขึ้น
นี่เป็นการทดสอบนะครับฟีเจอร์ Zoom Audio นะครับของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าไมโครโฟนเนี่ยมันจะเพิ่มเสียงตามตำแหน่งของกล้องที่ซูมนะครับ อันนี้ผมลองถ่ายที่ หนึ่ง เท่านะครับเดี๋ยวให้น้องเขาลองซูมมา สอง เท่านะครับ ดูว่าเสียงของผมเนี่ยดังขึ้นหรือเปล่านะ แล้วก็เป็น ห้า เท่านะครับ แล้วก็ตามไปด้วยสุดท้ายก็คือ สิบ เท่านะครับ ลองดูว่าเสียงเป็นยังไงมีความแตกต่างกันไหมระหว่าง หนึ่ง เท่ากับ สิบ เท่านะครับ
นอกจากการจะมีฮาร์ดแวร์ที่สามารถอัดวิดีโอได้อย่างดีมากแล้วนะครับ ในสมาร์ทโฟน OPPO ทั้ง Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็ Find X ทู นะครับ ห้า จี เนี่ย ก็ยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชันอย่าง Soloop Smart Video Editor นะครับ สามารถแก้ไขวิดีโออย่างชาญฉลาดแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ Soloop เนี่ยสามารถสร้างวิดีโออย่างรวดเร็ว สามารถเลือกองค์ประกอบต่างๆ ได้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือเป็นการตัดต่อวิดีโอในแบบที่เราคิดน้อยที่สุด หรือว่าเราจะต้องลงไปตัดต่อวิดีโอเอง อินเทอร์เฟซของแอปพลิเคชัน Soloop เนี่ยก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย แม้ว่าคนที่จะไม่มีความรู้ด้านการตัดต่อวิดีโอ ก็สามารถใช้งาน Soloop Smart Video Editor ได้อย่างง่ายดายนะครับ สำหรับกล้องหน้าของ OPPO Find X ทู Series นะครับ ทั้ง Find X ทู ห้า จี แล้วก็ Find X ทู Pro ห้า จี นะครับ มีความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งหก นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เอ ไอ ในการประมวลผลภาพถ่ายก็ตามสไตล์ของทาง OPPO เลยนะครับ กล้องหน้าของเขาเนี่ยขึ้นชื่อแล้วก็ใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเซลฟี่เองยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่าง Ultra Night Mode นะ สามารถใช้ Ultra Night Mode กับตัวในโหมดเซลฟี่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการปรับแต่งใบหน้าให้มีความสมจริงเป็นธรรมชาติ แล้วก็เพิ่มความสวยงามลบริ้วรอยต่างๆ อันนี้เขาทำได้อยู่แล้วนะครับสำหรับประสิทธิภาพของทั้ง OPPO Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็ OPPO Find X ทู ห้า จี นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผลตัวท็อปสุดของทาง Qualcomm ณช่วงเวลานี้เลยนะครับ ก็คือชิป Snapdragon แปดหกห้า นะครับ พร้อมกับโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้การันตีเลยว่ารองรับ ห้า จี ในประเทศไทยอย่างแน่นอน มันจะเป็นคลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ คลื่นความถี่ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็รองรับเช่นเดียวกัน แต่ต้องรอให้มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เพื่อให้รองรับกับเครือข่ายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไปใช้งานได้แน่นอนนะครับ เอ ไอ เอส TrueMove H ใช้งานได้ ห้า จี ชัวร์ภายในปีนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวชิป Snapdragon แปดหกห้า เนี่ยนะครับ มันมีความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมาพร้อมกับแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นจากตัว Snapdragon แปดห้าห้า ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ประหยัดพลังงานมากกว่าด้วย เพราะว่าตัวชิปมันเป็นเทคโนโลยีการผลิตที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ในการใช้งานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าลื่นไหลอย่างแน่นอนนะ แล้วก็เล่นเกมตอนนี้ได้ทุกเกมจริงๆนะครับ ผมทดสอบมาแล้วปรับสุดได้ทุกอย่างเท่าที่เกมจะยอมให้เราปรับสุดนะครับ สามารถเล่นบน OPPO Find X ทู Series ได้อย่างแน่นอน ความแตกต่างระหว่างประสิทธิภาพของ OPPO Find X ทู Pro ห้า จี กับ Find X ทู ห้า จี นะครับ แตกต่างกันแค่จุดเล็กๆ แค่ความจุตัวเครื่องเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ Snapdragon แปดหกห้า เหมือนกัน แรมแบบ สิบสอง กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เหมือนกัน แต่ความจุนะครับ Find X ทู ห้า จี จะมีความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ส่วน Find X ทู Pro ห้า จี ตัวท็อปสุดเนี่ยนะครับ ให้ความจุมาสูงถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลยนะครับ ทั้งคู่เป็นหน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ มีอัตราการอ่านเขียนที่เร็วมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนครับ มาถึงในส่วนของการใช้งาน ห้า จี เนี่ยนะครับ เราลงรายละเอียดกันลึกอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Dual Card แล้วก็ Dual Standby นะครับ ในช่อง ซิม หนึ่ง และ ซิม สอง มันสามารถเลือกได้ทั้งนั้นว่าจะให้เป็น ห้า จี ในซิมไหนนะครับ สมมุติว่าผมใส่ซิม หนึ่ง เป็น เอ ไอ เอส สมมุตินะ ซิม สอง เป็น TrueMove H ผมสามารถเลือกใช้ ห้า จี จากซิม สอง ในซิม สอง ก็ได้ หรือว่าจะเลือกใช้ ห้า จี จาก เอ ไอ เอส ซิม หนึ่ง ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ มันจะเป็น ห้า จี บวก สี่ จี ในการ Standby นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับรองรับ หก โหมด แล้วก็ สามสิบหก ความถี่นะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้งานที่ประเทศอื่นน่าจะรองรับ แล้วก็ตัวชิปที่เป็น Snapdragon เอ็กซ์ ห้าสิบห้า นะครับ มันน่าจะออกแบบมาให้มีการรองรับ ห้า จี ในหลายความถี่มากกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับในการรองรับ ห้า จี ยังรองรับทั้งแบบ เอส เอ หรือว่า Standalone แล้วก็ Non Standalone ด้วยนะครับส่วนการรองรับ Wi-Fi นะครับ OPPO Find X ทู Series นะครับ รองรับ Wi-Fi มาตรฐานใหม่ล่าสุดเลยครับ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ หรือว่า Wi-Fi หก นั่นเองนะครับ ตัวนี้ เหมาะมากๆสำหรับยุคใหม่นี้นะครับที่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เยอะมากขึ้นนะครับ การกระโดดมาใช้ Wi-Fi หก ในกรณีที่เราเตอร์ของเราต้องรองรับนะครับ มันจะทำความเสถียรแล้วก็ความเร็วได้มากกว่านะครับ โดยมาตรฐานของ Wi-Fi หก เนี่ยนะครับ หนึ่งจุดสอง Gigabit per second เนี่ยทำได้สบายๆเลยนะครับ บนการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะ ถือว่าเร็วกว่าการเชื่อมต่อแบบเสียบสายซะอีกนะครับ ส่วนเรื่องการระบายความร้อนในตัวเครื่องของ OPPO Find X ทู Series นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีระบายความร้อนแบบ วี ซี แล้วก็มีการใช้กราไฟต์ถึง สาม ชั้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาความร้อนเพิ่มขึ้นสูงในขณะที่ใช้งาน เพราะว่าตัวนี้มันใช้ชิป ห้าจี ด้วยนะครับ เพราะงั้นการใช้งาน ห้าจี อาจจะมีความร้อนเกิดขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ OPPO Find X ทู Series ทั้ง Find X ทู Pro ห้าจี แล้วก็ Find X ทู นะครับ มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ พูดถึงประสิทธิภาพไปแล้วนะครับ ในส่วนของการชาร์จไฟก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของทั้ง Find X ทู ห้าจี แล้วก็ Find X ทู Pro ห้าจี เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วที่สุดในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนณช่วงเวลานี้เลยนะครับ ก็คือ หกสิบห้า วัตต์ Super VOOC สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ใน OPPO Find X ทู Pro ห้าจี จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ได้เต็มในเวลาเพียง สามสิบแปด นาทีเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเร็วมากๆ ด้วยความที่ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เป็นเทคโนโลยีแบบ Tandem Dual Cell นะครับ มันแบ่งแยกแบตเตอรี่เป็น สอง ก้อน อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แยกแบตเตอรี่เป็น สอง ก้อน แล้วก็จ่ายไฟเข้าทั้ง สอง ก้อนไปนะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ จ่ายไฟได้อยู่ที่ สิบ โวลต์ หกจุดห้า แอมป์นะครับ หรือเท่ากับ หกสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับ ในการชาร์จไฟก็ชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วทันใจ หรือถ้าเกิดว่ามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สามารถจ่ายไฟอัดเข้าไปในตัวเครื่องได้สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แบตเตอรี่จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ก็เกือบเต็มแล้วนะครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับ ใครที่กังวลว่า เอ๊ะ ชาร์จไฟเร็วขนาดนี้ หกสิบห้า วัตต์ จะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยว่า VOOC Flash Charge หรือ Super VOOC ของทาง OPPO เนี่ยนะครับ มีระบบความปลอดภัยที่ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ ด้วยการป้องกันความปลอดภัย ห้า ระดับเลยทีเดียวนะครับ ก็คือจะมีการตรวจเช็คทุกอย่างเลย ตั้งแต่ตัวอะแดปเตอร์สายชาร์จมาถึงตัวเครื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใช้ที่ชาร์จของแท้เนี่ย การันตีได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกใช้งานตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น Super VOOC สองจุดศูนย์ นะครับ OPPO Find X ทู Series เนี่ยก็ยังรองรับการชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี Type C ผ่านตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี Power Delivery ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยตัวนี้รองรับการชาร์จเร็วผ่านตัว พี ดี Adapter หรือว่า Quick Charge Adapter ได้ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ หรือใช้ตัว VOOC Adapter ของ OPPO รุ่นก่อนๆนะครับ ก็สามารถชาร์จไฟที่ ยี่สิบ วัตต์ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับดีไซน์ของ OPPO Find X ทู Series นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้จะเห็นว่าดีไซน์มันมีความแบบใกล้เคียงกันมากนะ เพราะว่าตัวนี้หน้าจอเขาขนาดเท่ากันนะครับ มีจะแตกต่างก็ตรงบริเวณด้านหลังนะครับ โดยเครื่องที่ผมได้รับมาทั้งคู่เป็นสีดำทั้งคู่เป็นสี Ceramic Black ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าความแตกต่างระหว่าง Ceramic Black ของ Find X ทู Pro ห้าจี กับ Find X ทู ห้าจี ก็คือตัว Find X ทู ห้าจี เนี่ยจะมีการ ไล่เฉดที่แตกต่างจากตัว Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ ตัวโมดูลกล้องเนี่ยจะเห็นเลยว่าเมื่อเทียบกันตรงๆนะครับ จะเห็นเลยว่าโมดูลกล้องของ Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีความหนักน้ำหนักมากกว่า Find X ทู ห้า จี เล็กน้อยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ตำแหน่งต่างๆ วางทุกอย่างใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ก็จะมีตัวปุ่ม power อยู่ทางขวามือนะครับ มีปุ่มปรับระดับเสียงอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า แล้วก็ปลดล็อกด้วยเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอทั้งคู่เลยนะครับ ด้านล่างมีพอร์ตเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ มีลำโพงของตัวเครื่องเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะ แล้วก็ส่วนสายใส่ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้รองรับ สอง Nano SIM card นะครับ ไมโครโฟนมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน โดยรวมแล้วถือว่าเป็นการออกแบบที่พรีเมียมมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยว่า เอ๊ะทำไมใน Find X ทู ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ถึงไม่มีกล้องเลื่อนเหมือนกับ Find X ตัวแรกนะครับ เพราะว่า OPPO ตั้งใจที่จะทำให้สมาร์ทโฟนทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ รองรับการกันน้ำกันฝุ่นด้วย แต่มันก็จะมีความรองรับการกันน้ำกันฝุ่นในมาตรฐาน ไอ พี ที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยตัว OPPO Find X ทู Pro ห้า จี ตัวนี้จะกันน้ำกันฝุ่นแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ที่ ไอ พี หกสิบแปด กันน้ำได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นานถึง สามสิบ นาทีด้วยกันนะครับ ส่วน OPPO Find X ทู ห้า จี ตัวนี้จะกันน้ำกันฝุ่นที่มาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้จะกันได้แค่ละอองน้ำเท่านั้น ไม่สามารถจุ่มลงไปตรงๆได้เหมือนกับ Find X ทู Pro ห้า จี นั่นเองนะครับ แล้วก็รายละเอียดอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจในการใช้งานนะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามีผลกับการใช้งานมากๆ ก็คือตัวหน้าจอที่โค้งนะครับ บางคนเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนสิเนาะที่จะไม่ค่อยชอบสมาร์ทโฟนที่มีจอโค้งสักเท่าไหร่ เพราะเขามองว่ามันใช้งานยาก แต่ว่าหน้าจอโค้งของทั้ง OPPO Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็ Find X ทู นะครับ ออกแบบมาโดยคิดมาแล้วนะ ตัวความโค้งของหน้าจอจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดแปด องศานะครับ ซึ่งเป็นความโค้งที่ OPPO วิจัยมาเยอะมากเลยว่ามันเหมาะกับการใช้งานด้านข้าง แล้วก็มันก็จะล้อไปกับตัว gesture ของ ColorOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง ด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไปลองเล่นตัว OPPO Find X ทู Series นะครับ จะพบว่าระบบการสั่นในตัวเครื่องของมันเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆนะครับ ระบบการสั่นนี้มีชื่อว่า Pulse Touch นะครับที่อยู่ในทั้ง Find X ทู Pro ห้า จี แล้วก็ Find X ทู นะครับ มันจะเป็นการสั่นที่ตอบสนองของเราอารมณ์ประมาณเหมือน Taptic Engine ของทางฝั่ง Apple เขานะครับ เวลาเรากดไปที่ตัวแอปค้างมันจะมีแรงสั่นดีดกลับมานะครับ ตรงนี้มันสามารถให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างสมจริงทีเดียว รวมถึงการสั่นต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในการเล่นเกมด้วย ตัวนี้มันมีฟีเจอร์อย่าง โฟร์ ดี Touch นะครับ ซึ่งจะรองรับในเกมบางตัวเท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการของ OPPO Find X ทู Series นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ColorOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง ที่มีพื้นฐานอยู่บน Android เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ นะครับ พร้อมกับ จี เอ็ม เอส หรือว่า Google Mobile Service อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานแอป Google ได้ตามปกติเลย แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการออกแบบจาก ColorOS เวอร์ชันก่อนพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีในไอคอนต่างๆนะครับ ใน ColorOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ มีความอิ่มตัวของสีที่น้อยลงนะครับ ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานมากขึ้น รวมถึงมีตัว Dark Mode หรือว่าโหมดมืดนะครับ สีดำๆเนี่ยที่ช่วงนี้กำลังเป็นเทรนด์ในสมาร์ทโฟนนะครับ ใน OPPO Find X ทู Pro แล้วก็ Find X ทู ห้าG ก็สามารถรองรับตัว Dark Mode ได้เช่นเดียวกัน และตัว Dark Mode เนี่ยทาง OPPO เขาก็บอกมาเลยว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้ทั้งวันนะครับ มันจำเป็นว่าเออจะต้องเป็นที่แสงน้อยแล้วมาเปิดใช้งาน Dark Mode นะครับ เพราะว่าตัว Dark Mode เนี่ย ได้ผ่านการพัฒนามาให้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแสงแล้วนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีพวกฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นพวก OPPO Relax นะครับที่จะใช้ตัว Dolby Atmos นะครับหรือว่าตัวระบบเสียงที่มอบในเรื่องของเสียงที่ทำให้เรามีสมาธิในการทำงานมากขึ้นนะครับมันจะเป็นเรื่องของการเสียงหายใจ เสียงเครื่องดนตรีนะครับช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้นะครับ ช่วยในการฝึกสมาธิได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ OPPO Find X ทู นะครับสามารถสร้างบัญชีเป็น Multi Mode User ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงจะมีพวก Private Save ที่สามารถเก็บเอกสารเก็บไฟล์ต่างๆ ไว้ในพื้นที่เฉพาะนะครับ แล้วก็ไม่ให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ โดยแอปพลิเคชันอื่นๆ นั่นเองนะครับสำหรับจุดเด่นของ OPPO Find X ทู Series เนี่ยนะครับก็มีด้วยกัน สี่ อย่างหลักๆนะครับก็อย่างแรกเลยก็คือหน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอของทั้ง OPPO Find X ทู Pro ห้าG แล้วก็ Find X ทู ห้าG นะครับเป็นหน้าจอที่ผมมองว่าสุดยอดที่สุดในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนณช่วงเวลานี้เลยนะครับอย่างที่ สอง ก็คือเรื่องของชิปประมวลผลนะครับตัวนี้ทั้ง สอง รุ่นนะครับมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปดหกห้า พร้อมกับ แรม สิบสอง กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยแรงหายห่วงแน่นอนนะครับเรื่องที่ สาม คือเรื่องระบบการชาร์จนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ OPPO น่าจะขึ้นมาเป็น number one ในเรื่องของการชาร์จไฟไปแล้วนะครับกับการที่เอาระบบชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ ใส่เข้ามาในสมาร์ทโฟนเรือธงทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับมันสามารถชาร์จไฟได้เร็วภายในแค่ครึ่งชั่วโมงหน่อยๆก็ไฟเต็มแล้วนะครับและอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของกล้องนะครับในณช่วงเวลานี้นะครับกล้องหลังของ OPPO Find X ทู Pro ห้าG นะครับได้คะแนนจาก DxOMark สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คะแนนนะครับถือเป็นอันดับหนึ่งในช่วงเวลานี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จัดเต็มทั้งแต่ระบบเซ็นเซอร์ ระบบโฟกัส ทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่สุดยอดมากๆนะครับส่วนตัวผมนะครับมองว่า OPPO Find X ทู Pro ห้าG เนี่ยกับราคา สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนที่เป็นเรือธงแล้วก็รองรับ ห้าG เหมือนกันนะครับผมว่าตัวนี้ดีพอที่จะสู้กับสมาร์ทโฟนเรือธงแบรนด์อื่น ยี่ห้ออื่นได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมาะกับคนที่ต้องการความเป็นที่สุดของ Innovation บนโลกสมาร์ทโฟนนะตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของหน้าจอเรื่องของกล้องเรื่องของการประมวลผลหรือว่าต่างๆนานาระบบทุกอย่างนะครับ OPPO Find X ทู Pro ห้าG สำหรับผมในตอนนี้นะครับคือเป็นอันดับต้นๆบนอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นราคา สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่าไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับส่วน OPPO Find X ทู ห้าG เฉยๆนะครับตัวนี้ผมมองว่า OPPO ทำราคามาได้น่าสนใจนะครับกับราคาของมันอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าเทียบส่วนต่างจากตัว Find X ทู Pro ห้าG เนี่ยมันจะห่างกันอยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้มันเหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่ไม่ได้เน้นเรื่องกล้องมากนะครับ ไม่ได้ต้องการโอ้โหกล้องที่ซูมได้ไกลถึงหกสิบ เท่า ไม่ต้องการกล้องที่เทคโนโลยีของกล้องสูงขนาดนั้น อยากได้สมาร์ทโฟนแรงๆ จอสวยๆ มาดูคอนเทนต์ มาเล่นเกมเป็นหลักนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป ก็คือด้วยความที่กล้องของ Find X ทู ห้าG เนี่ย แม้มันจะเป็นสเปคที่รองมาจากตัว Pro นะครับ แต่ว่าในแง่ของประสิทธิภาพในการถ่ายภาพเนี่ย ผมมองว่า มันก็มีดีไม่แพ้กับสมาร์ทโฟนเรือธงในช่วงราคาใกล้ๆกับมันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเทียบว่าสมาร์ทโฟนเรือธงเดี๋ยวนี้ราคาประมาณ สามหมื่น บวก ตัวนี้แพงกว่าพวก range ราคา สามหมื่น ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ มันรองรับการใช้งาน ห้าจี มันรองรับอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ ห้าจี ในประเทศไทยนะครับ ภายในปีนี้ก็น่าจะได้ใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ตามหัวเมืองหลักต่างๆ เพราะฉะนั้นการซื้อสมาร์ทโฟนราคา สามหมื่น ถ้ามองว่าซื้อเรือธงราคา สามหมื่น เนี่ยเป็นเรื่องที่รับได้อยู่แล้ว ผมว่า Find X ทู Pro Series เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ OPPO Find X ทู Series นะครับ หรือว่าตั้งใจจะซื้อแต่อยากจะซื้อรุ่นไหนระหว่าง Find X ทู Pro ห้า จี กับ Find X ทู ห้า จี นะครับ ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ